เชื่อว่าหลายๆคนก็คงดู TOPGUN มาแล้ว อาจารย์เองก็ไปดูมาเหมือนกัน TOPGUN ว่าด้วยการที่เครื่องบินมันรบกันกลางเวหาแล้วหลายๆคนก็ชอบเพราะมันออกดราม่านิดๆโดยเฉพาะเราชอบฉากเครื่องบินโดยเฉพาะผู้ชาย ตัวอาจารย์ก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน โดยเฉพาะเครื่องบินที่อยู่ข้างหน้าอาจารย์เนี่ยคงไม่ต้องพูดถึงไอ้ลำใหญ่กับไอ้ลำ เนี่ยคงไม่ต้องพูดถึงว่ามันเป็นเครื่องบินอะไรเพราะว่าปรากฏตัวใน TOPGUN บ่อยมาก นะฮะส่วนไอ้ลำอื่นเนี่ย เดี๋ยวจะเล่าที่มาให้ฟังว่าทำไมเอามาตั้งตรงนี้ให้มันเกะกะโต๊ะ TOPGUN เนี่ยถ้าเราไปศึกษาจริงๆหรือว่าเราไปดูการ์ตูนญี่ปุ่นเนี่ยคนที่คลั่งไคล้ญี่ปุ่นจะรู้ว่า TOPGUN เนี่ย มันจะคล้ายๆหนังเรื่องนึงของ ญี่ปุ่น ซึ่งเป็นการ์ตูนแล้วตอนหลังสร้างมาเป็นอนิเมะนะ หนังการ์ตูนเรื่องนั้นมีชื่อว่า Area 88 เขียนโดยอาจารย์ชินทาโร่คาโอรุ หนังเรื่องนี้ถูกสร้างในปี 1979 แล้วก็จบ ก่อนที่ TOPGUN จะสร้างเนี่ย ปีหนึ่งหรือ2ปี ก็อยากให้ไปดู เพราะหนังเรื่องนี้มันครบทุกรสจริงๆโดยประวัติของอาจารย์ชินทาโร่คาโอรุเนี่ยเข้าสู่วงการเนี่ย ในปี 1972 เปิดตัวแล้วก็พอมีชื่อเสียงนะแต่ถึงกระนั้นในปี 1973 เนี่ย แกก็ไปสมัครงานเป็นลูกมือของอาจารย์มัตสึโมโตะเรอิจิ ผู้เขียนเรื่องเรืออวกาศยามาโตะ หลายคนบอกว่ามันคือเรื่องอะไร นะฮะในเมืองไทยอาจจะไม่ดังแต่ทั่วโลกเรื่องนี้ดังมากนะของอาจารย์มัตสึโมโตะเนี่ยเดี๋ยวเราจะเล่ากันในคลิปต่อๆไป เพราะฉะนั้น ผลงานของอาจารย์ชินทาโร่คาโอรุเนี่ยจึงจะมีกลิ่นอายของ สงคราม แล้วก็เครื่องจักรพอสมควร แล้วหนังเรื่องนี้ Area 88 เนี่ยอยากแนะนำให้ทุกคนไปอ่าน เพราะพล็อตเรื่องนี้ดีมาก แต่ spoil ไม่ได้ เพราะเมื่อกี้ตอนอัดเนี่ย มีหลุด spoil แล้วก็มีคนทักท้วงมาเยอะ ว่า มันไม่ดี บางคนก็ยกว่ามีผลอ้างวิจัยมาด้วย มีผลวิจัยมาด้วยว่าการ spoil เนี่ยหลายคนไม่ชอบเพราะนั้นก็จะไม่ spoil ก็มีทั้งอนิเมะทั้งมังงะ ก็ไปหาอ่านหาดูกันเอาเองนะฮะ ถ้าอ่านแล้วก็ดูไม่พอใจก็มีเกมให้เล่นอีกใน Area 88 ไปลองเล่นดู นะฮะก็ ฝากไว้เท่านี้สำหรับประวัตินักเขียนอีกคนหนึ่งพอดีเห็นว่ามันเชื่อมโยงกับ TOPGUN ก็เลยมาเล่าสู่กันฟัง ว่า เวลาเราประสบความสำเร็จเนี่ย มันก็จะมี เป็นจุดประกาย ให้ไอเดียให้กับใครบางคนซึ่ง ไปสร้างหนังที่มี เลียนแบบเราหรือว่าที่สร้างหนังเนี่ยที่มี ยังไงเดียเขาเรียกว่ามีคอนเซ็ปต์คล้ายๆกับเราขึ้นมาได้นะครับ